ถ้าหากว่าได้พูดคุยก็อาจจะคืนสู่ ONE Championship กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะครับในโซเชียลณตอนนี้หลังจากที่เราทำต้นเหตุสาเหตุครับเกี่ยวกับที่เสี่ยโบ๊ทได้ถอนนักชกออกจากศึก ONE Championship ด้วยสาเหตุอะไรและทางด้าน ONE Championship นั้นรู้สึกยังไงกับทางด้านเสี่ยโบ๊ทที่ถอนตัวออกไปจากศึก ONE Championship ในศึกระดับโลกและก็มาในวันนี้ครับแอดมินเห็นบทความครับหลังจากที่เสี่ยโบ๊ทนั้นได้ให้บทสัมภาษณ์กับทางด้านรายการของพี่อองตวนและทางด้านเสี่ยโบ๊ทนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องประเด็นนี้ด้วยครับเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการที่เสี่ยโบ๊ทและทางด้านค่ายเพชรยินดีนั้นจะมีโอกาสร่วมงานกับศึก ONE Championship อีกครั้งหรือไม่ซึ่งในบทความครับบอกว่าทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชครับถ้าเกิดว่าได้พูดคุยกับทางด้านบิ๊กบอสชาตรีก็อาจจะคืนสู่ศึกสังเวียน ONE Championship ทางด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชต้นสังกัดศึกเพชรยินดีซึ่งก็ได้มีโอกาสครับในการตอบคำถามผ่านรายการของช่อง YouTube ของคุณพี่อองตวนปินโตซึ่งเจ้าตัวครับได้ตอบคำถามในคำถามที่ว่ามีโอกาสจะกลับมาชกในศึก ONE Championship อีกครั้งหรือไม่ซึ่งก็เชื่อว่านี่คือคำถามครับที่แฟนมวยอยากจะถามทั่วประเทศเหมือนกันครับและทางด้านเสี่ยโบ๊ทเองครับก็ได้ตอบกลับนะครับว่าแล้วแฟนๆมวยล่ะครับเขาอยากให้กลับไปหรือเปล่าล่ะโดยจากเสียงแฟนมวยส่วนใหญ่ครับซึ่งแฟนมวยก็อยากให้เสี่ยโบ๊ทนั้นกลับครับและทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับก็ยังกล่าวอีกนะครับว่าก็ต้องคุยกันอีกนะครับมันยังไม่มีโอกาสได้เจอกันและคุยกันซึ่งณตอนนี้ยังหาภาพไม่เจอจะกลับไปยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนครับซึ่งได้เจอกันก่อนก็ยินดีพร้อมจะเจอและพูดคุยกันซึ่งสำหรับผลงานการจัดมวยของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชนะครับล่าสุดจะจัดศึกยกทีมครับเพชรยินดีประทะกับเกียรติเพชรซึ่งจะเป็นศึกใหญ่ครับจะตรงกับวันที่สี่กรกฎาคมนี้และนี่ครับก็ถือว่าเป็นประเด็นเด็ดเลยครับที่ทางด้านเสี่ยโบ๊ทได้ตอบประเด็นนี้กับทางด้านรายการของคุณพี่อองตวนปินโตครับซึ่งแน่นอนครับการกลับมาสู่ศึก ONE Championship ของทางด้านเสี่ยโบ๊ทซึ่งก็ถือว่าแน่นอนครับยังคงมีแฟนมวยหลายฝ่ายครับที่รอคอยทั่วประเทศสำหรับการกลับมาสู่ศึก ONE Championship ของทางด้านเพชรยินดีอะคาเดมี่ซึ่งแน่นอนครับสำหรับนักชกของเขาในค่ายนั้นก็มีแต่ทีเด็ดระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมครับของนักมวยเก่งๆทั่วประเทศระดับหัวกะทิที่อยู่ในค่ายมวยของทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับซึ่งทั้งนี้ครับก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับสำหรับเสี่ยโบ๊ทเองตนก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้พูดคุย กับทางด้านบิ๊กบอสชาตรี ซึ่งทางด้านเสี่ยโบ๊ทก็ยินดีที่จะพูดคุยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริง ๆ ครับแอดมินก็มองว่าการสามัคคีกันไว้ครับ และผลักดันมวยไทยสู่มวยโลก ซึ่งก็ถือว่าณตอนนี้นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยของเราครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาย้อนดูบทสัมภาษณ์ของทางด้านบิ๊กบอสชาตรีครับบิ๊กบอสชาตรีก็เคยบอกกับทางด้านสื่อนะครับว่าทางด้านเสี่ยโบ๊ทซึ่งในการตัดสินใจครั้งนั้นครับอาจจะใจร้อนไปหน่อยครับ แต่ทางด้านบิ๊กบอสชาตรีนั้นก็ไม่ปิดโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้ทางด้านเสี่ยโบ๊ทและนักมวยของทางด้านเสี่ยโบ๊ททุกคนครับกลับมาศึก ONE Championship ตอนไหนก็ได้ครับ และนี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ดีครับแอดมินก็เชื่อนะครับ บางทีแอดมินเสนอข่าวแอดมินอยากให้สามัคคีปรองดองกันจริง ๆ เพราะว่าโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงอย่างทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับเหมือนที่บิ๊กบอสชาตรีก็ได้บอกนะครับว่าเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆ ซึ่งแน่นอนครับการโลดแล่นในระดับโลกร่วมกันแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับทีมงานของมวยไทยทั่วประเทศของเราครับ อย่างไรก็ดีครับ ถ้าเกิดว่าภาพออกมาแบบนี้ครับไม่มีการปิดโอกาสกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบอสชาตรี หรือทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันจริงๆครับ นี่จะเป็นภาพที่น่าประทับใจสุดๆครับสำหรับทั้งสองคน เพราะว่าทั้งสองคนนั้นเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆครับ ดูรูปคู่ก็ได้แอดมินขึ้น อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ซึ่งก็อยากเห็นภาพของทั้งคู่ครับ มาโลดแล่นในระดับโลกเหมือนเดิมอีกเช่นเคยครับ แล้วพี่ๆแฟนมวยล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรครับ ถ้าเกิดว่าการกลับมาของเสี่ยโบ๊ทและนักชกในค่ายเพชรยินดีครับ แต่ละคนก็ถือว่ามีทีเด็ดเยอะเหลือเกินครับ ซึ่งแน่นอนครับจะเพิ่มความมันขึ้นไปอีกครับสำหรับศึกระดับโลก ONE Championship น่าจะเสริมความระห่ำได้หลายเท่าตัวเลยครับ ซึ่งวันนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาพี่ๆคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ลงด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ชมมวยสนุกนะครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ หกสิบแปด ในวันนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ